เอกลักษณ์สุดหลอนของ Silent Hill 4 The Room ปกติใน Silent Hill นะครับ เราจะได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีช่องเก็บของเนี่ยไม่จำกัด แต่ในภาคที่ 4 เราจะต้องไปไปกลับๆโลกภายนอกกับห้องนอนของเรา ผ่านอุโมงค์ลึกลับที่เปลี่ยนปลายทางไปเรื่อยๆ เพราะโลกภายนอกมันโหดร้ายกว่าเดิมมาก แถมยังมีไอเทมเยอะแยะจนช่องเก็บของไม่พอ เราเลยต้องคอยกลับมาจัดข้าวของในห้องนอน และแค่อยู่ในห้องเลือดของเราก็จะฟื้นฟูอัตโนมัติ แต่เมื่อเล่นไปถึงครึ่งเกมนะครับ Silent Hill 4 จะหักหลังเรา ห้องนอนที่เคยฟื้นเลือดจะไม่ฟื้นเลือดให้อีกต่อไป แถมยังถูกสิงสู่ด้วยวิญญาณร้ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างเปิดเปิดปิดปิดเองได้ ตาแมวตรงประตูมีเลือดไหล มีเด็กผีสิงมายืนขอส่วนบุญ หรือกำแพงที่มีใบหน้าเด็กผุดออกมาเยอะจะจัดเลย และแค่เราเข้าไปใกล้ เลือดก็จะลดลงจนตายได้เลย ห้องที่เคยปลอดภัยเลยกลายเป็นฝันร้าย ทำลายความรู้สึกอุ่นใจของผู้เล่นลงอย่างไร้เยื่อใยทำให้ The Room ที่เป็นชื่อภาคไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆ แต่มันคือ